รู้ไหมครับเหงื่อมีความสำคัญต่อร่างกายครับ แต่หลายๆคนนะครับก็ไม่อยากมีเหงื่อครับเพราะว่าเหงื่อทำให้เกิดกลิ่นตัว เมื่อไหร่นะครับที่เราเจออุณหภูมิสูงๆนะครับอากาศร้อนอบอ้าวอากาศไม่ถ่ายเทนะครับร่างกายก็จะมีการสร้างเหงื่อขึ้นมาครับทำให้อุณหภูมิของร่างกายเย็นลงครับทำให้เราไม่เจ็บป่วยครับ เมื่อไหร่ที่เราเจออากาศร้อนและร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อได้นะครับก็จะทำให้เราเป็นไข้ได้ครับรวมถึงทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ครับทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย และเหงื่อเองนะครับก็สามารถบอกได้ว่าเรากำลังป่วยเป็นโรคอะไรอยู่นะครับคนที่เหงื่อออกมากนะครับคนกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับจุดเด่นนะครับก็จะมีการเหงื่อออกเยอะครับหงุดหงิดง่ายใจสั่นนะครับแล้วก็มีเหงื่อออกตามฝ่ามือฝ่าเท้าปริมาณมากครับ ถ้าหากเรามีอาการเหงื่อมากผิดปกติและมีอาการร่วมอย่างที่ผมกล่าวนะครับก็ลองไปเช็คกับคุณหมอดูนะครับแต่ถ้าหากเราเป็นคนที่มีเหงื่อค่อนข้างออกน้อยนะครับก็ต้องลองดูครับเราอาจจะกำลังเป็นโรคเบาหวานติดแอลกอฮอล์เรื้อรังปาร์กินสันหรือก็เป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่นะครับแต่ไงก็แล้วแต่ครับการมีเหงื่อก็ทำให้เรากลิ่นตัวนะครับอย่าลืมใช้สเปรย์น้ำกายรีเฟรชเพื่อดับกลิ่นกัน